ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกันใน EP 6 EP นี้ผมจะไปส่งกัญชานะครับ อยู่โรงงาน เพื่อที่จะ เขาเรียกอะไร ให้เขามาสร้าง ห้องลับไว้ปลูกกัญชาที่บ้านเราตรงนี้นะ จะมีคน มาสร้างให้เราอยู่ แต่เราต้อง ทำกัญชาไปส่งเขาไป เดี๋ยวเราไปดู ต้นกัญชากันว่า เก็บได้ไหม โอ้โห เก็บไม่ได้ทุกคน เชื้อราเพียบเลย เดี๋ยว กำจัดเชื้อราก่อน นี่น้ำยากำจัดเชื้อราของเรา หมดแล้ว ไป เรารดน้ำกันต่อ โอเค ทีนี้เราก็รอนะครับ รออีกประมาณน่าจะ 5-6 วันก็เก็บได้ละ ไป เรา นั่งรออยู่โซฟาดีกว่า โอเค ตอนนี้เราแพ็คเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวมานับกันดีกว่าว่า ครบ 12 แพ็คไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ครบครับ ครบเกินด้วย 2 แพ็ค โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาติดรถไปด้วย ไป ไอ้นี่แล้วอ่ะ จะ 5 โมงแล้ว เดี๋ยวเรา พรุ่งนี้เราค่อยไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปปลูกต้น กัญชากันไว้ก่อน ปลูกฆ่าเวลา ไปเราเอาของ ขึ้นรถกันดีกว่า แล้วก็เราจะได้ไปหลับไปนอนนะ รอเวลาไปพรุ่งนี้10 โมง ของขึ้นรถกันดีกว่า สวยตอนนี้6 โมงแล้ว เป็นไงบ้างลูกๆเป็นไงบ้างรีบๆโตนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปนอนกันดีกว่า เราเอากัญชาไปขายกัน วับ สตาร์ทเครื่อง ไป โอเคมาถึงแล้วทุกคนมาถึงเกือบเที่ยงอ่ะ ออกมา10 โมงกว่า เรามาถึงโรงงานรับซื้อ กัญชาแล้วครับ ว้าว12 แพ็คเรา ว้าวเสร็จแล้วทุกคน ได้มา 4,000 กว่า 4,400 โอเค เราลงไปดูดิไอ้ นั่นเราเข้าได้หรือยัง วอปเขาบอกว่าถ้าส่ง12แพ็คนี้จะเข้า ห้องลับได้ห้องลับตรงนี้อะ ได้ไหม เงา โอ้โห นี่อันนี้เครื่องอะไรอะ เครื่อง ผลิตกัญชาเนี่ยเลยทุกคน นี่แหละ เพื่อน กลุ่มนี้แหละจะไปทำห้องลับ ที่ไว้ปลูกกัญชา ที่บ้านเราได้อีดูดิทุกคน ดูแม็กลายกัญชาอีอย่างจอด อย่างจอดอ่ะอย่างจอดบอกเลย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยอย่างจอดบอกเลยอย่างจอด อะไรมั่งวะเนี่ย เฮ้ยขอนั่งด้วยดิเพื่อน Just be แปลว่าอะไรอ่ะทุกคน ผม ไม่เก่งอังกฤษด้วยดิ หุ้ย ถังเก็บ กัญชาทุกคนโอ้โหแม่งถังโคตรใหญ่โคตรชอบบอกเลย อันนี้มันคือเครื่องอะไรทุกคน อ้าวผม ปลดล็อกไปเรียบร้อย เครื่องนี้ล่ะ ปลดล็อกด้วยอ่ะอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด อ้าวอัปเกรดไม่ได้ทำไมอ่ะ หรือว่าต้องสร้าง ห้องลับก่อนอันนี้เราได้ไหม อันนี้ก็ไม่ได้ว่ะทุกคน ต้องทำไงอ่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ทุกคน แต่อันนี้เราจัดการไปแล้ว ผมสนใจถังนี้มากเลยซื้อถังไปด้วยดีกว่า เอาสัก3ถังไปเลยเพราะว่า เราจะสร้างแบบ อลังการเลยเราจะสร้างแบบยิ่งใหญ่ เอาไปไหน สวยไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่าเอาขึ้นรถเราเลย ถังแบบถังใหญ่มาก เอาเป็นไร โอ้แม่งมันอันใหญ่ มันอันใหญ่ทุกคน <laughs> ใหญ่จัดเลย อยู่ด้วยกันนะอย่าตกล่ะ ไป กลับบ้านเรา โอเคผมก็มาแวะเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อน้ำมันไปด้วยนะครับเดี๋ยว ผมขอเข้ามาซื้อ ของอะไรแต่งก่อนนะ สัก
Hey, hein, fais-tu assez beau il y a que peu aujourd'hui?
นิดสัก หน่อย ไป กลับบ้านกัน ไปปลูกกัญชาต่อ โอเค ถึงบ้านแล้วทุกคน ไป ขนของลงกัน อันนี้ผมเอาไว้ ตรงนี้แล้วกัน อุ้ยกัญชาเราเป็นไงโอ้โห ไม่ได้รดน้ำทุกคน เหี่ยวเฉาเลยเดี๋ยวต้องมารดน้ำ ขนของลงแป๊บ ทุกคนผมลืมบอกเราได้ถังลมมาแล้วนะ มีที่เติมลมกับบล็อกลม เดี๋ยวเรา ไปทำกัญชาอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยมา เปลี่ยนเบรกให้รถกระบะเรา สวย หมดหรือยัง น่าจะหมดละไป เราไปรดน้ำต้นกัญชากันดีกว่า เติมน้ำหน่อย เสียงอะไรวะทุกคน เหมือนคนตัดต้นไม้เลย เนี่ย ได้ยินปะ เหมือนคนตัดต้นไม้สร้างบ้านอะไรสักอย่าง เฮ้ย หรือว่าเขามาสร้างห้องใต้ดินให้เราห้องลับให้เราวะ เดี๋ยวนะ ผมรดน้ำเสร็จก่อน เนี่ยได้ยินไหม ผมได้ยินตั้งแต่เราขนของลงแล้วนะ ผมว่าไม่แน่อาจจะใช่ เขามาสร้างห้องใต้ดินให้เรา เดี๋ยว รดน้ำเสร็จก่อนค่อยจะไปดู โอ้มองไม่เห็น รอบนี้ดีอ่ะไม่มีแมลง ไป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  เราไปดูดีกว่าใช่ป่ะ แล้วบ้านก็มีไฟไม่เปิดอ่ะนะ เอาไม่ได้จ่ายค่าไฟหัวจะปวด ใช่ไหมใช่ไหม เหมือนเขากำลังสร้างอ่ะ แต่มันลงไปไม่ได้นะทุกคนเนี่ยมัน เขาจะสร้างตรง ห้องน้ำนี่แหละ เขาน่าจะกำลังสร้างกันอยู่ แล้วตอนนี้บ้านผมก็ไม่มีไฟด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปจ่ายแล้วกัน โอ้ว่าจะ เปลี่ยนอะไหล่รถ รอซะหน่อย จบกัน ไปนอนดีกว่า ไปเราไปดูต้นกัญชากัน 5-6 วันแล้วน่าจะเก็บได้แล้วแหละ ว้าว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  ไปน่าจะเก็บได้แล้วทุกคน เอาถังใหญ่โอ้โหแม่งยังหนักเลยอ่ะไป เก็บกัญชากันดีกว่า โอเคเก็บเสร็จแล้ว อันนี้ไม่เต็มนะทุกคน ผมไปรดน้ำต้น นี้ก่อนที่มันเก็บไม่ทันนี่เพราะว่า มันโดนแมลงกินนะครับก็เลย เก็บยังไม่ได้เดี๋ยวปล่อยมันไว้นั่นแหละต้นเดียว ผมเก็บกล่องไปไว้ก่อน โอ้ไม่ไหวแล้วปลูกไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้ยังเหนื่อยอ่ะปลูกต้นกัญชาเนี่ย เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปลูก จึ๊บ จึ๊บ เอาใส่ถังนี้ก็ได้นี่ นี่ เก็บไว้เก็บไว้ ฟืบ เราได้2ถังกับอีก 67% นะ เดี๋ยวผมจะลอง ทำ ถังนี้ดูว่ามันจะได้กี่แพ็คนะทุกคน ไปเริ่มกันเลย มันมองไม่เห็นตอนทำอ่ะทุกคน ถ้าผมลุกทำได้ไหม ไม่ได้อ่ะ ผมต้องนั่งทำนะ ถ้านั่งนู่นได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ต้องนั่งตัวนี้ มาแล้ว1 2 3 อ่ะหมดแล้วนะทุกคนถังนี้ เหลือแค่ 1% ทำไม่ได้ เดี๋ยวผมมาแพ็คก่อน แล้วข้างล่างตกอยู่นี่เท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9เกือบครบอ่ะทุกคน อ่ะมานับดูว่าถังหนึ่งจะได้กี่แพ็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ ถังเดียวได้9แพ็คอะทุกคน2ถังก็ได้18โอ้โหเกือบครบเกือบครบไปเราไปเอาถัง2มาทำกันเลย จึ๊บ เดี๋ยวผมแพ็คอันนี้เลยแล้วกัน จะได้ไม่เกะกะอ่ะ เป็น10ไปโอ้โห ไปแพ็คกันต่อเลย โอเคเราก็แพ็คกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามานับกันเลย อันนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 25 26ทุกคนโอ้โหขาดไปแพ็คนึงเฮ้ยเดี๋ยวผมดูในรถก่อนมีแพ็คนึงนี่หว่า พอดีทุกคนพอดี27กับแพ็คในรถโอ้โห พอดีเป๊ะ ไปขนของขึ้นรถ เกือบไม่พอถ้าไม่มีอันที่เหลือในรถนี่แย่เลยนะเนี่ย ไม่พอทุกคน เกือบไม่พอ นอนได้ไหมเรานอนได้ไหม ว้าวนอนได้นอนได้นอนได้ นอนได้ถึงประมาณ10 โมงพรุ่งนี้ ไปนอนต่อ ผมทำให้นอนแบบได้10 โมงพอดีเลย ทำไมห้องน้ำผมมีประตูแล้ว หรือว่าเขาสร้างเสร็จแล้วทุกคน ดูดิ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 เฮ้ยเปิดได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ได้แล้วอ่ะทุกคนเอาทำไมมืดจังวะ ทำไมมันมืดจังอ่ะยาว้าว เปิดไฟตรงไหน เงา เงาเอ้า มีถุยน้ำลายด้วย <laughs> กดตัววีมันถุยน้ำลายทุกคน เงา ธรรมดาที่ไหนเล่ามีพัดลมด้วย มีน้ำ มีไฟ มีเพลงเปิดให้ฟังด้วย ธรรมดาที่ไหนล่ะ ผูมันมาตั้งแต่ตอนไหนวะ ตรงนี้ ผมเอาลงมาทำข้างล่างดีกว่า อันนี้เมล็ดมันเหรอที่ปลูกเมล็ดเหรอเดี๋ยวผมไปเอาเมล็ดมาปลูกดูก่อน ยี่ ยี่โอ้โหก็ดีใจ <laughs> เมล็ดอยู่ไหนวะเมล็ดอยู่ไหนวะ เมล็ดเมล็ดเมล็ด นี่ เมล็ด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  นี่ ว้าว ว้าว ว้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอด อันนี้คืออะไรอะ system น้ำ ว้าวว้าว ว้าว โอ้โหโคตรไฮเทคทุกคน น้ำแบบ เป็นไฮเทคหมดเลยอะน้ำแบบละอองลงมา สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดมากสุดยอดมาก อย่างชอบบอกเลย อย่างชอบ ดูมีเพลงด้วยไปผมไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยว ทาง YouTube มันจะบล็อกผมอีกอะ ถ้าเปิดเพลงในนี้นะ มันจะเป็นเหมือนติดลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไปปิดไว้ ปิดยังไงอะ งอ ธรรมดาที่ไหน ไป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  เราไปส่งกัญชากันดีกว่า27โอ้โหครบพอดี ไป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 เราไปส่งของกัน คือ เขาต้องการ27แพ็คอะ พอดีเป๊ะถ้าไม่มีในรถนี่ แย่บอกเลยแย่ ไปส่งของกัน งอทุกคนมาถึงโรงงานแล้ว มาถึงโรงงานแล้วนะจ๊ะ งอ บ่ายโมงพอดี เดี๋ยวผมถอยหลังเข้าดีกว่า อ้าว รอบนี้มันทำไม ไม่ไอ้นั่นอัตโนมัติอ่ะ เราต้องเป็นคนเอาลงเองเหรอ ว้าว ธรรมดาที่ไหนได้เงินมาหน่วยโอ้เป็นหมื่นอ่ะ นี่เราเอามาส่งอีกได้นะเนี่ย มันได้อีกเยอะเลย ปึ๊บไปเราเข้าไปดูข้างในนี้ดีกว่า ต้องมีอะไรใหม่ๆเรามาส่งตั้ง27แพ็ค เงาเป็นไงเพื่อนๆเป็นไงเพื่อนๆเป็นไงเพื่อนๆโอ้โห แบบ ควนขโมงชงเฉง What is do ว้าวว้าวเราอัปเกรดได้หรือยังอ่ะ โง่อัปเกรดได้แล้วทุกคน โอ้ โง่ นี่เราอัปเกรดไปให้หมดเลย ไม่มีอะไรต้องอัปเกรดแล้วอันนี้มันเป็นเครื่องที่ว่า อยู่ห้องใต้ดินที่เราปลูกกัญชาทุกคน มันเป็นเครื่องอัปเกรดนะ แบบมันจะเป็นอัตโนมัติให้หมดเลยผมอยากได้ แม็กลายกัญชามากเลยอ่ะ เราต้องทำยังไง เราถึงจะได้อันนี้หรือว่าเราต้อง เราต้องเอากัญชามาส่ง ให้เต็มกล่องหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจแต่จะลองทำดูนะทุกคน ไปกลับบ้านเราดีกว่า เราได้อัปเกรดของไปหมดแล้ว ตังเกือบหมด ไปกลับบ้านเรา โอเคเรามาถึงบ้านแล้วทุกคน ชืบเอ้า มันตกอะไรอยู่นี่แพ็คหนึ่ง นี่ มันอยู่นี่แพ็คหนึ่งทุกคนโอเค เก็บไว้ก่อน EP นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปลุยอะไรเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ